สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมใน PNR 1996 Racing อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาพบกับ Nissan ไม่สิ Datsun 280Z Fairlady เป็นรถปี 1979 นะครับผม ซึ่งตามประวัติศาสตร์ของ Fairlady แล้วอ่ะเขาเริ่มมาตั้งแต่ปี 1969 ไม่ก็ 70 ประมาณนั้นนะครับผม เพื่อเป็นการตอบโต้พวกรถสปอร์ตที่มาจากฝั่งค่ายยุโรปและอเมริกันนะครับผม แต่ต้องบอกว่าความเร็วในเรื่องของ performance ในเรื่องของ Engine เนี่ยทำได้ดีอย่าบอกใครเชียว โดย detailing ที่ผมทำออกไปเนี่ย ไม่สิทำออกมานะครับผม เป็นแบบ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆคือว่า ตัวรถเป็นสีเหลืองกันชนหน้าหลังเป็นสีดำ สเกิร์ตข้างก็เป็นสีดำ สปอยเลอร์ยังเป็นสีดำเลยนะครับผม มีท่อไอเสียด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวแผงด้านท้ายเนี่ยทำแบบรถแบบสไตล์ย้อนยุคเลยแท้เลยครับผม คือตรงช่วงท้ายช่วงอะไรจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว เริ่มกว้างแล้ว คือเป็นแนวแบบเปลี่ยนลุคใกล้ยุค 80 แล้วครับ นะครับผม เพราะตั้งแต่ปี 78 77 ลงไปเนี่ย สังเกตว่ายังเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลย ตั้งแต่รุ่น 260 ละ พอว่ารุ่นเก่าๆประมาณ 70เนี่ยก็จะเป็นประมาณแบบ 240 แต่อันนี้ของผมเป็น 280Z นะครับผม ความพิเศษคือผมจะใส่ตัวเขาเรียกว่า Boost Engine ลงไปด้วย ที่ล้อทั้ง 4 ข้างนะครับผม นี่ผมจะใส่ Boost ลงไปด้วย เป็นลูกเล่นของผมเอง แต่รถคันนี้ต้องบอกว่าสาวๆชอบอย่าให้เซ็ตเลยทีเดียว คืออย่าบอกใครเอางี้ดีกว่าง่ายๆ เนอะกระจกเป็นแบบสีน้ำเงินเข้ม อมม่วงนิดนึง ปกติจะเป็นกระจกแบบฟิล์มดำปิดทึบเลยครับผม เอาละพูดกันมาเยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราไป test กันเลยดีกว่า ไปกัน ไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Datsun 280Z Fairlady นะครับผม เวอร์ชันต่อเลโก้นะครับ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Oh my gosh รถคันนี้สวยจริงๆเลย เห็นแล้วอยากจะเป็นเจ้าของกับเขาบ้างจัง แหม อันนี้เป็นสเปคอเมริกานะครับผม แหม่มันสุดจริงๆ ไหนขอดูดิ โอ้โห ซ่อนเมีย หลายคนเลย เมียน้อยนะ <laughs> โอ้โห นี่ รถรุ่นเนี้ยเป็นเกียร์ธรรมดาก็จริง แต่ข้างหลังที่ให้ดูเมื่อครู่เนี้ยอย่าว่าแต่ซ่อนเมียเลย ไปเที่ยวได้ หลายคนเลย นี่เครื่องหกสูบเรียง แจ๋วจริงอย่าบอกใครเชียว ถ้าบ้านเราวาง 2J เรียบร้อย